คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคม ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับชุดรายการลักไทยและผมกัญจญาวุฒิวันที่ยังคงพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ และช่วงแรกของรายการในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดโบราณกลางหุบเขาครับ ชื่อว่าวัดถ้ำพระโพธิสัตว์จังหวัดสระบุรีครับ ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไร สถาปัตยกรรมเป็นอย่างไร ไปติดตามกันในช่วงเก็บมาเล่าครับ
ถ้ำพระโพธิสัตว์ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์ เนื่องจากเป็นที่พบหลักฐานทางโบราณคดี ที่สำคัญภายในถ้ำคือ ภาพสลักนูนต่ำ ที่สร้างขึ้นในสมัยทวารวดี สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ คาดว่าจะสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 13-15 ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของวัดถ้ำพระโพธิสัตว์ ถ้ำพระโพธิสัตว์เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถ้ำพระงาม หรือถ้ำเขาน้ำพุ ประกอบด้วยคูหาใหญ่น้อย 6 คูหา คูหาที่มีภาพสลักบนผนังเป็นคูหาติดปากทางเข้า และเป็นคูหาที่มีแสงสว่างส่องถึงมากที่สุด มีขนาดยาว 22.5 เมตร กว้าง 19 เมตร ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้มีชุมชนที่มีการติดต่อกับลังกามาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ 12 โดยพิจารณาจากจารึกถ้ำเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จารึกด้วยอักษรปาลวะ ภาษามอญโบราณ กล่าวถึงอนุราชปุระ ซึ่งเป็นเมืองหลวงและศูนย์กลางทางศาสนาในสมัยนั้น จากข้อมูลของกรมศิลปากรระบุว่า พบเครื่องมือหินอยู่ภายในถ้ำ แสดงให้เห็นว่ามีคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ และอาจต่อเนื่องไปจนถึงยุคต้นประวัติศาสตร์ ซึ่งคือสมัยทวารวดี หลักฐานที่สำคัญที่สุดในถ้ำแห่งนี้คือ ภาพสลักนูนต่ำ คือภาพบุคคล6ภาพในท่าทางต่างๆกัน ของบุคคลในภาพประกอบกับเครื่องแต่งกายและสิ่งประกอบอื่นๆ ทำให้สันนิษฐานได้ว่าเป็นภาพสลักเล่าเรื่องตอนพระพุทธเจ้าแสดงธรรม เหล่าเทพยดามาเฝ้าเพื่อสดับพระธรรม มีเทพเจ้าสำคัญของศาสนาฮินดูปรากฏพระองค์ในเหตุการณ์นี้อยู่ด้วย ภาพที่1เป็นภาพพระพุทธเจ้าประทับนั่งห้อยพระบาทเหนือบัลลังก์ภัทรสิงห์ พระบาททั้งสองข้างวางอยู่บนดอกบัว ทรงครองผ้าห่มเฉียงแนบพระองค์ มองเห็นชายสบงจีบเป็นริ้วอยู่ตรงด้านหน้า พระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นเสมอพระอุละ พระหัตถ์ซ้ายจับชายผ้าหรือชายจีวร พระหัตถ์ขวาจีบนิ้วแบบท่าทางที่เรียกว่าวิตรรกะมุทรา ซึ่งเป็นปางแสดงธรรมจักรเทศนา ภาพที่สองเป็นภาพเทพเจ้านั่งประทับอยู่ลอยๆในท่าลำลอง ห้อยพระบาทขวามีผ้าห้อยหน้าเป็นแถบยาวสองแฉก มีพวงประคำหรือพวงมาลัยห้อยอยู่ที่พระหัตถ์ซ้าย พระกรขวาตั้งฉากผายพระหัตถ์ไปยังพระพุทธองค์ในท่าคล้ายเชิญชวนหรือทูลอาราธนาให้ทรงแสดงธรรม นักวิชาการส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าคือพระศิวะ ในขณะที่บางท่านสันนิษฐานว่าเป็นพระพรหม ภาพที่สามเป็นภาพเทพเจ้าในท่ายืนเอียงสะโพกเข้าใจว่าเป็นภาพวิษณุแสดงกรสี่กร สองกรบนทรงจักรที่พระหัตถ์ขวาและทรงสังที่พระหัตถ์ซ้ายอีกสองกรไขว้แนบพระอุระอันเป็นกริยาที่แสดงความเคารพ ภาพที่สี่เป็นภาพที่อยู่สูงสุดเป็นภาพเทวดาเหาะโดยขาซ้ายและชายผ้ายกขึ้นแขนสองข้างงอเข้ามาด้านในลำตัวเป็นท่าเหาะหรือเตรียมประนมหัตถ์เกล้าผมแสกกลางเป็นสองแฉกสวมกุณฑลหรือต่างหู ภาพที่ห้าเป็นภาพขนาดเล็ก อยู่ใต้ภาพที่สี่อยู่ระหว่างภาพที่สามและหก เป็นท่าผู้หญิงหมอบ เกล้าผมเป็นมวยกลางศีรษะ มองเห็นส่วนที่เป็นทรวงอกและเอวคอด แขนสองข้างเหยียดไปด้านหน้ามือจรดพื้นก้มศีรษะลงต่ำไปทางพระพุทธองค์ประทับนั่งประหนึ่งว่ากำลังก้มลงกราบหรือสดับพระธรรมด้วยความเลื่อมใส ภาพที่ 6 เป็นภาพเทวดาเหาะในท่านั่ง ขาซ้ายยกตั้งฉากไปทางด้านหลัง ขาขวาพับงอมาข้างหน้า ชายผ้าห้อยหน้าพริ้วไปข้างๆ พระหัตถ์ซ้ายอยู่ระหว่างอก กรขวายื่นไปข้างหน้า พระหัตถ์คล้ายถือสิ่งของหรือพวงมาลัย เข้าใจว่าเป็นสิ่งของนำมาบูชาพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นภาพที่อยู่ริมขวาสุด ภาพจำหลักผนังถ้ำพระโพธิสัตว์นี้ กรมศิลปากรได้ประกาศเป็นภาพสมัยทวาราวดี และขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสมบัติของชาติ เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2508 ถือได้ว่าเป็นศิลปะที่ทรงคุณค่าอย่างมากเลยทีเดียว
และช่วงสืบสานต่อยอดในวันนี้นะครับ ผมยังคงอยู่กับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ครูปี๊บคงลายทองครับ ซึ่งท่านจะมาถ่ายทอดเรื่องราววิธีการสืบสานเครื่องดนตรีปี่ให้ยังคงอยู่ในปัจจุบันครับ
แต่ความจริงอ่ะเครื่องเป่าของเราเนี่ยมันมีอยู่หลายชนิด โดยเฉพาะปี่ในเนี่ยเราใช้ในการ ประกอบ พิธีหรือพระราชพิธีแสดงโขน เทคนิคในการเป่าปี่อันหนึ่งเนี่ยที่เรียนให้ทราบว่าจะต้องระบายลมให้ได้แล้วก็จะต้องจำเสียงต่างๆของตัวเองให้คล่องแคล่วเครื่องดนตรีอื่นๆเนี่ย จะเลียนเสียงคำร้องไม่ได้อย่างเช่นการเป่าฉุยฉายหรือการเป่าว่าดอก แน่นอนครับ จุดเด่นของปีแต่ละปี อย่างเช่นปีในที่เรากำลังจะเป่าให้ดูเนี่ยเสียงตอยเสียงแหบน่าจะเป็นจุดเด่นปกติเราเนี่ยเห็นไหมฮะมือขวาเราจะต้องอยู่บนแต่บางคนก็มีมือซ้ายเพราะเขาถนัดซ้ายเราก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า นิ้วเนี่ยมันจะไม่ได้เรียงกันแบบขลุ่ยเห็นไหม 1 2 3 4 5 6 6 นิ้ว การใช้นิ้ว กับลมและการระบายลมทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันหมด มันจะถึงได้ทำให้เพลงนั้นมีความสมบูรณ์ขึ้น เตอเตอเตอ ตาเตอตาตา ฮือฮาตาฮือตา ตือเร เรตือตราแต่ตราตือตาตือ แต่ตือแต่ตราตา ตาตือ อย่างประโยคเมื่อสักครู่นี้มีทั้งสะบัดเสียงเริดทำให้ดูสิ เริด นี่สะบัดเสียง เริด มันมีอะไรบ้างตรงนี้ เนี่ยเทคนิคอยู่ด้วยครับแต่ว่าจะต่ออย่างนี้ได้ต้องให้เขาต่อพื้นให้แน่นให้แม่นก่อนแล้วค่อยๆปรับไปพอปรับไปเขาก็เหมือนกับเขาได้ต่อเติมแง่ ทำนองให้มันมีความโดดเด่นมากขึ้น คนเป่าปี่เนี่ยยากหนึ่งคนเนี่ยกว่าเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียนมากี่ปี
เริ่มเรียนตั้งแต่ม.ต้นนะครับต้นสองครับมัธยมสอง
จนรับราชการเวลานี้กี่ปีแล้ว
ต้องบวกไปตั้งแต่อายุ16อะครับตอนนี้ก็48แล้วครับ
เพราะเป่าปี่ได้นี่แล้วต้องเลือกเอาไว้ก่อนแล้วไปเป็นเครื่องดนตรีที่เรียนยากแล้วประกอบกับเขาชอบ พอใจมันชอบแล้วเนี่ย อะไรก็ได้ทั้งนั้น ถ้าเกิดเรียนไปแล้วอยู่ๆให้ผมไปเรียนไวโอลินเนี่ยหรือไปเรียนเปียโนเนี่ยผมก็ดีดได้ปึงเดียวผมก็เลิกไงเพราะเราไม่ถนัดแต่ว่าถ้าเราถนัดปุ๊บเนี่ยอย่างเนี้ย เราก็ไปด้วยกันได้ตลอดเลยนะ
อย่างปี่นะครับมันรูมันไม่เรียงเหมือนขลุ่ยอะครับความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ซึ่ง อย่างขลุ่ยใช่ไหมครับโดเรมีฟาซอนมันจะเรียงอย่างนี้ครับใช่ไหมครับครูครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าปี่ในเราอะครับถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบเป็นเสียงโดเรมี
มันไม่เรียงอย่างนั้น อืมอืม
เสียงโดอยู่อย่างเงี้ยครับ เสียงเลอยู่เนี่ยฮะ
อืม
เสียงมีอยู่อย่างนี้ครับ
อืม
เสียงมีเสียงฟาต่อไปฟาอยู่อย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ระบบแต่ผมทำให้ดูครับโดเรมีฟา
ไม่เรียง ไม่เรียงกันเลย ถ้าจะเปรียบเทียบกับขลุ่ยนะ
ก็ จะงงก็จะดูว่าเฮ้ยอ้าวทำไมทำนิ้วยุ่งเหยิงขนาดนี้
ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือลิ้นที่เขาเป่าเนี่ยมันต้องทนลมเองแล้วก็ทนที่เราจะต้องใช้น้ำที่มันเกิดธรรมชาติเนี่ย เขาต้องทนกับตรงนั้นให้ได้
ตัวใบตาลต้องทน
ตัวใบตาลต้องทนด้วยเพราะฉะนั้นใบตาลบางต้นเนี่ย นักปี่ต้องจำไว้เลยต้นนี้นะต้นนี้นะฉันจะต้องไปเอา
ซึ่งต้นตาลแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันครับ เหมือนกับว่าคุณลักษณะของใบเขาอะครับความทนความไม่ทนอะไรเงี้ยแต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมมันก็ฟังแบบใช่ไหมฮะ
ไม่ได้มันไม่เป็นเพลง
มันก็สิ่งที่ภาคภูมิใจความภาคภูมิใจที่ผมได้รับจากครูปี๊บนะครับก็คือ การที่เรียนปี่มันยากแล้วอีกอย่างหนึ่ง ครูสามารถถ่ายทอดทำให้เราเข้าใจ ในปี่เนี่ย มันก็ต้อง ขอบคุณคุณครูเสียสละอย่างมากเพราะว่าการที่จะทำให้คนเข้าใจเริ่มแรกนะเหมือน อันมีอะไรมาบังหน้าเลยครับจริงๆขอบอกว่าปี่ยากจริงๆเพราะว่ากระบวนการ ใช่ไหมครับ มันไม่ได้แบบว่าเป่ามาแล้วเป็นเสียงครับมันมีการปรุงแต่งลิ้นการห่อลิ้นของเราเนี่ยครับไปกระทำกับลิ้นปี่ครับต้องมีการตอดให้ชัดซึ่งถ้าครูไม่บอกวิธีต่างๆพวกนี้เราก็จะไม่มีวันนี้สำหรับเราอะครับก็ในฐานะที่ผมเป็นผู้ที่สืบสานต่อรุ่นรุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับซึ่ง ผมก็ได้รับ จากวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปี่เป็นขลุ่ยก็สืบสานต่อไปแล้วร่วมกันช่วยกันสร้างสรรค์เพลง
ศิลปะผมว่ามันไม่มีจุดจบเพียงแต่ว่าเราหาสิ่งที่เราถนัด หรือทำให้สิ่งนั้นมันมี คุณภาพหรือมีชีวิตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็จะอยู่ด้วยกันได้แต่เพียงแต่ว่า คนรุ่นหลังแหละก็จะต้องช่วยกัน รับทราบแล้วก็พยายาม ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดในเครื่องดนตรีนั้นๆไม่ว่าจะเป็นปี่ไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยเป็นซอเป็นจะเข้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันบอก ความเจริญทางวัฒนธรรมทางดนตรี
ถ้าพูดถึงงานมงคลของชาวไทยเชื้อสายจีนครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนเทศกาลกินเจเราจะเห็นการแสดงการเชิดสิงโตครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยวันนี้ครับช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของการเชิดสิงโตครับกับอาจารย์มนชัยแซ่เตียครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรากันครับ
ตุ้งแช่ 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 เสียงดนตรีคุ้นหูที่บ่งบอกถึงกลิ่นอายบรรยากาศความสนุกสนานของลูกหลานชาวจีนกำลังเริ่มต้นขึ้น เป็นเสียงดนตรีประกอบการแสดงเชิดสิงโต ซึ่งเป็นประเพณีการแสดงการเต้นรำอย่างหนึ่งในวัฒนธรรมจีน เป็นสีสันและความสนุกสนานที่ดูแลเพลิดเพลิน ในบรรยากาศความเป็นวัฒนธรรมจีนที่สุดแสนจะครื้นเครง
หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าตุ้งแช่ ซึ่งมีที่มาจากการเชิดสิงโตคำว่าตุ้งเป็นการเลียนเสียงกลองแสดงออกถึงความฮึกเหิมสร้างบรรยากาศคึกครื้นสนุกสนานคำว่าแช่เป็นการเลียนเสียงฉาบดังก้องกังวานนอกจากนี้ยังมีเครื่องดนตรีประกอบการแสดงอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเม้ง มีลักษณะคล้ายฆ้องแต่ไม่มีปุ่มตรงกลาง การเชิดสิงโตเป็นศิลปะการแสดงบนรากฐานความเชื่อที่ว่าสิงโตเป็นสัตว์มงคลการเชิดสิงโตสามารถนำมาซึ่งโชคลาภดังนั้นเทศกาลตรุษจีนเทศกาลหยวนเซียวซึ่งก็คือ15 วันหลังเทศกาลตรุษจีนงานพิธีเฉลิมฉลองงานมงคลงานแห่เทพเจ้าพิธีเซ่นสังเวยเพื่อขอฝน รวมถึงงานชุมนุมใหญ่ มักจะใช้การเชิดสิงโตเปิดงาน เพื่อให้บังเกิดความรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคล การเชิดสิงโตถือกำเนิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่น เล่าสืบต่อกันว่าในสมัยพระเจ้าฮั่นชางตี้รัฐเย่จือเขตแดนประจิมได้ถวายสิงโตขนทองเพศผู้ตัวหนึ่ง เป็นเครื่องราชบรรณาการแด่ราชวงศ์ฮั่น ทูตได้กล่าวคำขู่ทั้งในและนอกราชสำนักว่าหากมีผู้ใดปราบพยศสิงโตตัวนี้ได้ก็จะส่งบรรณาการแด่ราชวงศ์ฮั่นสืบต่อไปหาไม่แล้วจะตัดขาดสัมพันธไมตรี หลังจากที่ทูตรัฐเย่จือเดินจากไปพระเจ้าฮั่นจางตี้ก็เลือก3คนให้มาปราบพยศสิงโตตามลำดับ แต่ไม่อาจสำเร็จต่อมาสิงโตขนทองเพศผู้ก็อาละวาดและถูกข้าราชบริพารรุมฟาดจนตาย เพื่อหลบหนีการลงอาญาจากพระเจ้าฮั่นจางตี้ ข้าราชบริพารจึงถลกหนังสิงโตออก ให้ข้าราชบริพารพี่น้อง2คนปลอมตัวเป็นสิงโตขนทอง คนหนึ่งหยอกล้อ อีกคนร่ายรำการกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ตบตาทูตรัฐเย่จือ แม้แต่พระเจ้าฮั่นจางตี้ก็หลงเชื่อว่าจริง เป็นที่เล่าขานแพร่จากราชสำนักฮั่นในเวลาต่อมาชาวบ้านเข้าใจว่าการเชิดสิงโตเป็นกิจกรรมมงคล ของการช่วงชิงเกียรติยศเพื่อประเทศชาติเป็นสัญลักษณ์มงคลจึงพากันจำลองสิงโตและจัดแสดงเชิดสิงโตการเชิดสิงโตจึงได้แพร่หลายตั้งแต่นั้นมาสิงโตของชาวจีนสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆได้แก่ 1. สิงโตทางภาคเหนือใช้สุนัขพันธุ์ปักกิ่งเป็นต้นแบบในการสร้างหุ่นสิงโตให้มีขนยาวขาเล็กร่างเล็กมีลีลาอ่อนโยนท่าทางเชื่อง ทำท่าสะบัดขนกลิ้งตัวการเชิดอาจเชิดคนเดียวหรือ2คนก็ได้การเชิดสิงโตคู่ของมณฑลเหอเป่ยโด่งดังในแบบภาคเหนือ 2. สิงโตทางภาคใต้แสดงท่าทางที่โลดโผนทำท่ากระโดดยกขาหน้า ไต่ไม้สูง กลิ้งลูกบอลสี สร้างบรรยากาศที่คลึกครื้น คนเชิดสวมกางเกงทรงโคมไฟ สวมเสื้อแบบจีนดั้งเดิม แขนทรงโคมไฟหรือเสื้อกั๊ก มองเห็นคนเชิดทั้งตัว การเชิดสิงโตของมณฑลกวางตุ้งขึ้นชื่อที่สุดในแบบภาคใต้ การเชิดประเภทนี้ครอบคลุมในมณฑลกวางตุ้ง กวางสี และฮกเกี้ยน ซึ่งต่อมาภายหลังชาวจีนพ้นทะเลได้อพยพไปยังภูมิภาคต่างๆของโลก สิงโตของชาวจีนกวางตุ้งจึงเป็นที่นิยมกันแพร่หลาย ในประเทศไทยก็ได้รับรูปแบบการเชิดแบบกวางตุ้ง มาใช้จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้การเชิดสิงโตยังสามารถจำแนกตามรูปร่างลักษณะของหัวสิงโต ที่กลุ่มชาวจีนแต่ละกลุ่มเป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นได้แก่ 1. สิงโตของชาวจีนแคะหัวสิงโตมีลักษณะคล้ายบุ้งกี ทาใบหน้าด้วยลายสีเขียวเหลืองแดง มีฟันซี่โตๆนิยมทำให้ตาเคลื่อนไหวไปมาได้ มีคิ้ว มีขนตาสวยงาม ทั้งหน้าสิงโตและหางสิงโต จะตกแต่งด้วยสีสดใส และใส่ลูกกระพวนที่หางอีกด้วย 2. สิงโตกวางตุ้ง หัวสิงโตอาจประดับประดากระจกที่หน้า เขียนสีสันลวดลายลงบนหัว มีนอที่หน้าผาก และมีเขาที่คาง 3. สิงโตไหหลำ เปลี่ยนใช้รูปหัวเสือแทนรูปหัวสิงโต จึงแตกต่างจากชาวจีนกลุ่มอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด 4. สิงโตปักกิ่ง มีลักษณะคล้ายกับหมาจู มีขนปุกปุยตาโต ผูกโบที่ศีรษะ และติดกระดิ่งที่ใต้คางสำหรับอิทธิพลวัฒนธรรมที่มีต่อประเทศอื่นในทวีปเอเชีย ยกตัวอย่างเช่นประเทศเวียดนาม มีการจัดแสดงเชิดสิงโตในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ เทศกาลแห่เจ้า งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น ชาวเวียดนามโบราณมีความเชื่อว่า สิงโตเป็นบุตรของมังกร ซึ่งมีอำนาจและทรงพลังมากที่สุดในบรรดาบุตรทั้งหมด ได้รับมอบหมายจากสวรรค์ในฐานะผู้พิทักษ์ สิงโตจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ความกล้าหาญและความจงรักภักดี นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า สิงโตเป็นสัตว์เทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ แม้เพียงเสียงคำรามก็สามารถปัดเป่าวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายได้ ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อของชาวเกาหลี ในการเชิดสิงโต ให้เป็นพิธีกรรมในการไล่ผีในช่วงปีใหม่สมัยราชวงศ์โกรยอ
การเชิดสิงโตในไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยชาวจีนที่เข้ามาค้าขายจัดการแสดงถวายเฉพาะพระพักตร์ แต่พงศาวดารเจ้าพระยาทิพากรวงศ์บันทึกว่าเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก โดยองค์เฉียงสือแห่งเวียดนามที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารฝึกหัดชาวยวนเชิดสิงโตจนสามารถจัดการแสดงถวาย ไม่ว่าการเชิดสิงโตจะเกิดขึ้นครั้งแรกที่ฝั่งธนบุรีหรือกรุงเทพก็ตาม ก็ทำให้เราทราบว่าการแสดงเชิดสิงโตในประเทศไทยนั้นอยู่คู่กับวิถีชีวิตของชาวไทยเชื้อสายจีนมานาน นอกจากนี้ในปัจจุบันการแสดงเชิดสิงโตยังมีการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยอยู่เสมอ และยังคงแสดงถึงมิติทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมามากกว่า 200 ปี
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าการถ่ายภาพให้อะไรที่มากกว่าแค่ภาพถ่ายครับ แต่เป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจด้วย วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณเกียรติชัยหงส์วิเศษครับ ช่างภาพมืออาชีพด้านสถาปัตยกรรมและการโฆษณา จะมาให้ความรู้กับเราในช่วงศิลปะบำบัดครับ
แค่เพียงวันเวลาที่ห่างไกล โอบประคองเราไว้ไม่ห่างกัน ทุกๆรอยสัมผัส ฝังเป็นรอยอดีต จะเนิ่นนานใจฉันยังคงเหมือนเดิม ให้จดจำคุณค่าเอกลักษณ์ไทย
เรื่องของการถ่ายภาพยังไงให้อายุยืนเนี่ยครับต้องบอกว่าผมตั้งสมมติฐานนะครับอยู่บนความที่ถ้าคนเรามีสุขภาพใจดีสุขภาพกายดีนะครับไม่ได้เครียดหรือว่ามีวิธีการทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขได้ในทุกวันเนี่ยฮะสิ่งนี้เป็นหนึ่งปัจจัยทำให้คนเราอายุยืนได้การถ่ายภาพตอบโจทย์เรื่องนี้อย่างมากนะฮะเอาตั้งแต่ step แรกเลยแล้วกันนะครับคนถ่ายรูปทุกคนจะรู้ว่าเราจะต้องใช้แรงของตัวเองในการที่จะถ่ายรูปต้องก้มต้องเงยต้องเดินต้องหาดังนั้นการถ่ายภาพจะเป็นเหมือนกับออกกำลังกายนะครับดีๆตัวหนึ่งเลยที่คุณสามารถทำได้ทั้งหนึ่งเลย ทั้งร่างกายตัวเอง2คือทั้งความสุขที่คุณจะเจอในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากหน้าเวลาที่คุณเห็นมุมสวยๆนะครับ ส่วนถัดมานะครับคือ การถ่ายภาพเนี่ยเป็นหนึ่งในศาสตร์ที่เราได้ใช้สมองทั้งสองซีกนะครับคือทั้งซ้ายและขวาอย่างที่รู้กันว่าสมองซีกขวาเนาะจะเป็นฝั่งของจินตนาการสมองซีกซ้ายเนี่ยเป็นสองเรื่องของตรรกะเหตุและผลการถ่ายภาพเราใช้ทั้งสองด้านเลยครับนะฮะเราใช้จินตนาการในการพยายามหาภาพพยายามนึกว่าเอ๊ะเราจะได้ภาพสวยได้ยังไงนะครับมีภาพในหัวหรือว่ามีการคิดมาก่อนพวกนี้เป็นภาพจินตนาการแต่ว่าในการปฏิบัติจริงนะครับคนถ่ายภาพจะต้องเข้าใจ เหตุและผลหรือกลไกรอบๆนะฮะคุณต้องมาให้ถูกเวลาคุณต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมของสิ่งที่คุณถ่ายเป็นเช่นสมมติคุณถ่ายแมวต้องรู้ว่าแมวมีความชอบแบบไหนและเขาแสดง action อะไรออกมาเพื่อสามารถจับจังหวะได้ดังนั้นนะครับสิ่งพวกนี้มันคือหลักการ logic ทั้งหมดเลยรวมถึงการใช้กล้องนะครับคนถ่ายภาพเป็นจะต้องคิดเป็นเชิงเหตุผลแล้วก็คิดเชิงเขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็น mechanic ได้คือเป็นกลไกได้ดังนั้นทั้งสองด้านนี้สมองเราได้ฝึกกำลังกายไปด้วยผมเคยทราบข้อมูลมาว่าสมองเนี่ยครับเป็นอวัยวะที่ถ้าจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อต้องใช้งานเท่านั้นนะฮะยิ่งใช้งานหนักยิ่งแข็งแรงดังนั้นครับนะพอเราได้ฝึกถ่ายภาพและให้สมองทั้งสองด้านซ้ายและขวาก็เป็นในปัจจัยทำให้ร่างกายเรานะครับหรือว่าจิตใจเราเนี่ยมีสุขภาพที่ยืนขึ้นได้ครับอีกทั้งการถ่ายภาพเป็นเรื่องของการฝึกสมาธิและสติด้วยเหมือนกัน เหตุผลที่ผมพูดข้อนี้มาเพราะว่าการถ่ายภาพเนี่ยครับ ถ้าคนที่ไม่ได้โฟกัสนะครับอยู่ที่ความต้องการในการถ่ายภาพหรือไม่ได้เพ่งนะไม่ได้มองหามันจะไม่มีทางเจอเลยว่าเราจะเห็นมุมสวยๆได้ยังไงนะฮะ ภาพสวยเพราะมองหาอันนี้เป็นคำที่ผมชอบพูดให้นักเรียนฟังนะครับฉะนั้นการคนถ่ายภาพเป็นเนี่ยจะค่อนข้างได้ฝึกสติตลอดเวลาเพราะเขาต้องมองหาว่ารอบๆตัวเขามีอะไรที่มันเกิดขึ้นและมันน่าถ่ายรูปได้บ้างนะและขณะที่เขาหยิบกล้องมาถ่ายเนี่ยฮะเขาต้องใช้สมาธิในการทั้งเล็งจังหวะ นะทั้งคิดแล้วก็จะองค์ประกอบภาพให้มันลงตัวนั้นกระบวนการนี้ครับเป็นหนึ่งในตัวช่วยเรื่องของการฝึกสมาธิได้เป็นอย่างดี การถ่ายภาพนะครับยังมีส่วนช่วยในเรื่องของทำให้คนเราได้โฟกัสกับสิ่งที่เราชอบด้วยครับ คือต้องบอกว่าความสุขคนเราอ่ะมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้อยู่ในสภาพแวดล้อมหรืออยู่ในลักษณะที่เป็นตัวเราเนาะดังนั้นการถ่ายภาพเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับก็ต่อเมื่อเราสนใจหรือเรามีการแบบว่าเฮ้ยอยาก จับจังหวะของสิ่งนั้นฉะนั้นพอเราอยู่บนเบสของความสนใจตัวเองฮะมันจะเกิดการเรียนรู้กับตัวเราไปในตัวด้วยนะครับฉะนั้นรอบๆตลอดเวลาของถ่ายภาพเนี่ยจะเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทุกอย่างที่รู้คือสิ่งที่เขาสนใจอยากจะ capture อยากจะถ่ายทั้งนั้นครับ สิ่งที่ช่วยผ่อนคลายนะครับให้คนแบบหายตึงจากความเครียดได้นะครับคือการได้เห็นหรือว่าได้รับในสิ่งที่มันดูสวยงามหรือเป็นหรือว่ามีคุณสมบัติในเชิงบวกเนาะการถ่ายภาพก็เป็นหนึ่งในเช่นนั้นเหมือนกันนะครับคนถ่ายรูปจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเขาเรียกว่ามี photographer eyes นะครับหรือสายตาแบบช่างภาพการได้เสพความสวยผ่านสายตาทีละเล็กทีละน้อยวันละครั้งวันละสองครั้งสะสมเป็นระยะเวลานานนะครับมันเป็นหนึ่งใน ส่วนที่ช่วยบำบัดเรื่องของความเครียดพอถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยเขาจะย้าย เรียกว่าความสนใจมาอยู่กับความสุขตัวเองมากยิ่งขึ้นทำให้เขาสามารถเห็นมุมดีๆสวยในทุกวันมันก่อเกิดเป็นพฤติกรรมเขาเรียกว่าการเห็นเขาเรียกว่าความสุขเล็กๆหรือความสวยงามเล็กๆที่ใกล้ตัวง่ายๆฝึกให้เขามีความสุขกับตัวเองแบบง่ายๆในทุกวันได้ครับและการถ่ายภาพเนี่ยครับก็ฝึกให้เราเป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติครับ คือคนถ่ายรูปเนี่ยฮะจะต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาถ่าย มันจะมีพฤติกรรมแบบไหนนะครับถ้าสมมติว่าเขาอยากได้ไปเที่ยวเนาะแล้วเขาอยากได้แบบภาพแสงสวยๆวิวดีๆหนึ่งเลยเขาต้องกล้าที่จะตัวเองปลุกตอนเช้าขึ้นมาเพื่อจะตื่นมาถ่ายตอนช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตเพื่อนเพื่อนรอบตัวที่เขาเป็นนักถ่ายรูปเขาจะไม่อิดออดที่เขาจะตื่นเช้าฉะนั้นคนถ่ายภาพพอเราได้ถ่ายภาพสิ่งที่เป็นธรรมชาติเราเข้าใจความเป็นธรรมชาติมากขึ้นจิตใจตัวเราก็จะมีความเหมือนกลมกลืนกับแบบธรรมชาติกลายเป็นธรรมชาติช่วยบำบัดนะครับในทั้งทางกายและทางจิตนะอันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยผมรู้สึกว่า คนถ่ายรูปเป็นคนต้องคอนเนคธรรมชาติและเขาจะมีความสุขกับสิ่งรอบตัวที่เป็นธรรมชาติได้ง่ายมากขึ้นครับนะแล้วข้อสุดท้ายนะครับ ผมเชื่อว่ามนุษย์เราอ่ะมีชีวิตชีวาได้เพราะเรามีความหวังหรือมีเป้าหมาย แล้ว โดยสถิตินักเรียนผมมาที่อายุมากเนี่ยพออายุมากขึ้นเป้าหมายเขาจะลดลงหรือ มันเป็นช่วงวัยที่เขารู้สึกว่าเขาจะเริ่มไม่ค่อยมีเป้าหมายในชีวิตนะฮะการถ่ายภาพเป็นหนึ่งในจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเริ่มมีเป้าหมายเล็กๆเกิดขึ้นสมมติว่านี้นะครับเรา แค่อยากจะถ่ายรูปสวยๆนะฮะนักเรียนผมบางคนเริ่มต้นจากการที่ไปหาคาเฟ่ใกล้ๆตัว เฮ้ยเขา search ใน Google Map เพื่อรู้ว่าอ้าวมีคาเฟ่แบบนี้รอบๆอยู่ใกล้ๆบ้านเลยเหรอ เขาเริ่มจะไปถ่ายฮะหลังจากนั้นครับพอเขาได้รูปสวยปุ๊บเขาเริ่มทำภารกิจ challenge ไปเรื่อยๆการถ่ายภาพเนี่ยเลยกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คนเราเหมือนมีเป้าหมายมากขึ้นว่าในชีวิตฉันฉันอยากจะเห็นภาพอะไรในชีวิตบ้าง นะมันกลายเป็นใน point หลักที่ทำให้คนเรามีเป้าหมายมีความฝันแล้วก็เรียกว่ามีแรงบันดาลใจในการที่จะเดินตามสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นนะดังนั้นผมคิดว่าพอคนเรามีความหวังมีเป้าหมายเนาะเขาจะ happy กับตัวงานของเขาหรือว่าการถ่ายภาพมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นนะครับใครที่สนใจการถ่ายภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีมากๆนะครับเพราะคุณจะช่วยเรื่องของการพัฒนาทั้งทางกายและใจและส่งผลให้คุณสามารถมีเรียกว่าอายุยืนได้ง่ายๆขึ้นครับ
หวังว่าคุณผู้ชมจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ได้จากรายการลักไทยนะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยครับ ที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านแง่มุมทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ